สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่าน ครับผม วันนี้ก็อยู่ด้วยกันกับเดก้านะครับ เดก้าจอมพลัง 195 รอดไม่รอดครับผมเนี่ยฮะเส้นทางหายประแดกครับตอนนี้ แม่มีทางโค้งด้วยฮะติดไปแล้วหนึ่งคันครับผม แล้วรอดูคันนี้ฮะจะรอดไม่รอดครับผม รอดูรอชมครับ อันนี้แมคโครสองคันนะครับนู่นอยู่ฝั่งนู้นอีกคันหนึ่งฮะ สองทีมครับ ฝั่งนู้นจะเป็นงานเหมานะฮะบรรทุกหนัก นี่ก็จะเป็นงานเที่ยวนะครับ สบายสบาย อ่ะ แมคโครส่งสัญญาณแล้วครับผม รอดไม่รอดครับคันนี้ เอกานะครับโอ้โหฟรีล้อครับฟรีล้อ เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> โอ้โห ลั่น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  ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวโอ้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  หมด เอาถอยหลังถอยหลังถอยหลัง โอ้ ตรงสั้น โอ้โอ้โอ้ลั่นลั่นครับลั่น โอ้ ถอยถอยถอย ไม่รอดครับพี่น้อง <laughs> เออ ไหวไม่ไหวครับ เปียกกันหน่อยลึกกันหน่อยหน่อยอีก เป็นไงครับ มีเข็นอีกแล้วครับพี่น้อง ใส่ดากอีกแล้ว เรียบร้อย ใส่ดากครับพี่น้อง ขึ้นไม่ไหวอีกแล้วครับ โอ้ เสียยันมาให้กำลังใจอีกแล้วครับพี่น้อง เป็นไงครับมีความคิดเห็นยังไงครับนี่ ไหวไหม มันต้อง
ไม่
แก้ทางใหม่ใช่ไหม
ไม่แก้
อันนี้มันเป็นทางโค้งใช่ไหม
นี่แหละมันดี
มันดีใช่ไหม <laughs> เอ้ามาแล้วครับสอยดากครับ อ้าวไม่รอด โอ้วิลลิชโน เอาไหมเอาไหมตั้งหลักไหม จับแมคโครสั้นจับแมคโครสั้น เฮ้ยไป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  มันครับงานนี้มีมันครับ <laughs> สักครู่สักครู่สักครู่ เอ้า ไป เรียบร้อยครับเรียบร้อย <laughs> ลั่นครับงานนี้มีลั่น เรียบร้อยครับ เปิดนี่เลยนี่เปิดตรงๆเลย เอาตรงๆเลย มันโค้ง <laughs> ตรงนี้เลย เออ ไปได้ไหมตลาดอ้อมเลยนอกบ้านนะ เนี่ย อ้อมไปไหน มาได้ อ๋อติดฝั่งนู่น อ๋อครับเราถมนะ นู่นเราถม เดี๋ยวไปดูเส้นทางใหม่ก่อน